ขายอะไรเนี่ย
เอ้าฉันจะโปรโมท
โปรโมทร้านให้
ปลาดุกย่างฉันฉันจะได้ขายดี
มีปลาช่อนย่าง
ป้าขายมานานหรือยังเนี่ย
นานแล้วค่ะ
ตัวใหญ่ๆอ้วนๆทั้งนั้นเลย
วันนี้มาเจอตัวไม่ใหญ่จริง
อ๋อมีใหญ่กว่านี้
โอ้ใหญ่กว่านี่มีเยอะแยะ ถ้าหากว่าร้านอาหารเขาสั่งมันก็จะตัวใหญ่
อ๋อ
ไซส์กิโล ตัวเนี่ยอีแน่ไซส์มันประมาณครึ่งโลกิโลกว่า
เดี๋ยวหนูไปขึ้นเงินมาให้
งั้นเลยไง ขายอะไรเนี่ย
เอ้าฉันจะโปรโมท
โปรโมทร้านให้
ปลาดุกย่างฉัน ฉันจะได้ขายดี
มีปลาช่อนย่าง
ย่างวันหนึ่งกี่ตัวกันคุณป้า วันหนึ่งอ่ะตกกี่ตัว
ไม่ค่อยได้
เป็นร้อยไหม
ไม่ถึงดี
ไม่ถึงเลย
ปลาช่อนมีใช่ไหม
มีค่ะ
เอาปลาช่อนสักตัว
ได้เลยค่ะเรียกเลย
ไม่ต้องเลือกอะไรพี่หยิบมาได้เลย
เอาใหญ่ไหม
เอาตัวฟูๆนะ เท่าไหร่คะ
500นี่ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
หรือจะเอาใหญ่ดี มากไปไหม
ไม่เป็นไร ได้จ้ะเดี๋ยวทำสองทีก็ได้จ้ะ
30
เท่าไหร่
ตัว30ก็ได้เจ๊
ต้นขาวไปจ้ะ
เนี่ยตัวเป็นโลนะคะเนี่ย
ได้ค่ะ
ย่างเนี่ย
เท่าไหร่คะ
เอา150ค่ะ
เจอพอดี
จ้ะ แล้วก็รุ่นนี้ก็ไม่ค่อยมีปลานามา เดี๋ยวก่อน ใจเย็นใจเย็นโอ้โหวัยรุ่นนี่น่าดูอ่ะ
เดี๋ยวนะต้นอะไรอ่ะ
ไม่รู้
จ้า
ร้
ไม่ต้องห่อกระดาษก็ได้ใส่ถุงไม้ออก
มันน่าจะทำให้ดี
อืม
เดี๋ยวก็จะไปต้มปลาร้ามาไม้แหละ
นี่เอาไม้ออกก็ได้แต่ห่อกระดาษก็หน่อย
50 บาท
จะได้แลดูสะอาด
<laughs> ร้านนี้มีชื่อร้านไหมคุณป้า
ไม่มีนะคะ
คุณป้าชื่ออะไรครับ
ชื่อป้าแมวค่ะ
ร้านปลาดุกย่างป้าแมว
ค่ะ
อยู่ตรงอำเภอชุมแสงตลาดชุมแสงเนี่ยเนาะ
ค่ะ
อ่า อยู่ฝั่งทิศไหนเขาเรียกทิศตะวันตกหรือว่าทิศตะวันออกของตลาด ทางนี้ตะวันออก
อันนี้เนาะ
ใช่ไหมตะวันตก
เอ้ยทางนู้น เอาทางนี้ตก
อ่า
อันนี้ออกใช่แล้วค่ะ
ฝั่งทิศตะวันตกเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับ ขายทุกวัน ขายทุกวัน
ลูกค้าส่วนใหญ่ไอปลาพวกนี้ก็จะไปต้มไปแกงปลาช่อนย่างนะคะไปต้มไปแกงไอพวกนี้ก็ไปทานกับน้ำพริก
อ๋อ อ๋อครับ
นั่นแหละไปทานกับน้ำพริกอะไร แต่ก็ไอพวกนี้ก็ไปแกงได้ ไปแกงได้เหมือนกัน แกะปลาเนื้อไปทำปลาดุกฟูอะไรเงี้ยได้
อืม
ถ้าตัวใหญ่ๆแล้วก็ทำปลาดุกฟู
ครับ
ร้านอาหารเขาเอาตัวใหญ่ๆ มีลูก
ใครทำ เอง
เอาที่ตั้งอะไรก็บอกได้นะไปส่งได้
ใหญ่อะเล็ก